FC ทุกท่านนะครับ ก็ตั้งแต่ที่หนุ่มน้อยหน้ามนนะครับได้ลง YouTube ลงนะครับ ผมเองก็กราบขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ได้ติดตามแล้วก็มาดูที่คอกวัว แล้วก็บางท่านไม่ต้องมาเพียงเราส่งลูกผ่านทางไลน์ ก็สั่งให้เราส่งได้ล่าสุดนี้ก็ส่งที่ขอบคุณท่านผอ.ชัยภูมิ
ครับผม
นะครับที่อำเภอเนินสง่านะครับตำบลกระหาดเนี่ยหมู่ที่7เนี่ยก็เอาไปส่งให้ท่าน20 คู่
โอ้โห
นะครับวัว20 คู่คัดเลือกเลยเพศเมียลูกเมียลูกเพศเมีย นะครับท่าน
เป็นวัวทรงประมาณไหนครับ
วัวเป็นวัวไทย ไทยกลางไทยใหญ่นะครับแม่ก็จะระดับนี้เล็กกว่านี้บ้างระดับนี้บ้างนะครับ
อ๋อ ครับผม
มันก็เล็กกว่านี้บ้าง เป็นไทยผสม
ครับ
ก็ได้ดู YouTube เราแล้วก็เห็นเราแนะนำว่าเราจะคัดสายพันธุ์ตั้งแต่ราคาเริ่มต้นเล็กๆแต่อนาคตก็เป็นสายพันธุ์ที่ดี
ครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสวายตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับผม อันนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆเองนะครับผม วัวเต็มสนามแล้วนะครับ มาจากไหนครับเนี่ย
จากบ้านจานเนี่ย
อ๋ออยู่บ้านจาน โอ้ เอามาขายให้ในห้อยกินเนี่ยน่าจะขายดีเลยนะครับเนาะโอ้ตีตลาดแตกเลยวันนี้ นี่ ร้อนๆก็แวะมากินไอติมขอบคุณครับ เดี๋ยวพาไปดูราคาวัวกันครับผม วัวชาโลเล่เยอะมากครับผมนี่เดี๋ยวผมไปดู นี่ ฝนก็ทำท่าจะตกนะครับผม นี่ ท่านไหนกำลังหาวัวไปเลี้ยงหรือเอาวัวไปขุนนะครับผมนี่มาที่ตลาดนัดบ้านสวายได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ สวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้เอามากี่ตัวครับ
ไม่ได้มาครับ
มาซื้อวันนี้
ซื้อมาซื้อ
ได้ยังครับวันนี้
ได้4-5 ตัว
โอ้ 4-5 ตัวมาจากไหนกันครับเนี่ย
สุรินทร์เลยครับนี่ไปสภาพนู้นเลยไปนี่พวกนี้เก่ง
มาสัมภาษณ์เซียว
เนี่ยเก่งเก่งจ้อยกันนู้น
อันนี้วัวของป่าวะเนี่ย
ของปาเนมครับ
ปาเนม
ครับผม
ปาเนมครับเปิดเท่าไหร่ครับปาเนม
เปิด 13,500 ครับ
13,500กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณ10แบบ
10 เดือน ตัวผู้เท่าไหร่ครับสองตัวนี้
ผู้เขาขายไปแล้วครับไม่รู้เท่าไหร่ครับ
อ๋อขายไปแล้ว
ครับผม
นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ ตัวเมีย ท่านไหนกำลังหาวัวไปเลี้ยงนะครับผมนี่วัวราคามินิมินินะครับผมมาได้นะครับผม
ลดได้อีก
ลดได้อีกเยอะเนาะ
ครับผม
ราคาแบบนี้นี่ ช่วงนี้น่าซื้อมากเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ มาจากไหนครับเนี่ย
มาในเมืองนี่แหละครับสุรินทร์ครับ
อ๋ออยู่ในสุรินทร์เรา
ครับผม
ขายวัวประจำ
ครับผม
นี่ฝากเบอร์ติดต่อสักหน่อยครับผม
063ครับ
ครับ
043ครับ
ครับ
1191ครับ
ราคาวัวเป็นอย่างไรครับช่วงนี้
ถูกมากครับ
ถูกมากเลย
ครับผม
นี่มีแนวโน้มจะขึ้นจริงไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับผม
ต้องรอดูครับ
ก็อยู่แบบนี้มาตลอด
ใช่ครับ
ลงเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ โอ้แม่นี้ใหญ่มากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม นี่ กำลังต่อรองราคากันอยู่เลยนะครับผม กำลังซื้อขายกันเลย ของป๋าตัวไหนครับเนี่ย ของป๋าตัวไหน
จูไปให้เพิ่น
ขายแล้วโอ้ขายแล้วนะครับผมนี่ ปิดแล้ว <laughs> ป๋าของป๋าตัวไหน มาซื้อเหรอ โอ้มาหาซื้อนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ วัวชาโลเล่รุ่นนี้เยอะมากครับผมนี่ สายคุณเยอะจริงๆครับผม รอยประมาณปีกว่าๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู เต็มเลย ตลาดค่อนข้างแฉะนิดหนึ่งนะครับผมวันนี้ ให้เท่าได <laughs>
หมู่จะให้กัน
เท่าไหร่ครับป่าเนี่ย
28,000ห้อง 28,000มันเขาบ่ต่ออยู่นี่
28,000 เขากำลังต่ออยู่
เขาบ่ต่อแล้ว เพราะว่ามันแพง
<laughs> เขาว่ามันแพงใช่ไหม
ตัวบักใหญ่ปะนี่
ตัวบักใหญ่ครับผมใหญ่จริงๆตัวนี้ครับผม ต้องบอกว่าตัวใหญ่จริงๆครับผม
แต่ว่าเขาบ่ต่อเฮา
กระดูกใหญ่ๆเลยนะครับผมความสูงนี่แต่140ได้เลยนะเนี่ย โอ้ เปิดไว้28,000นะครับผม ลำๆเลยป๋ามาจากไหนครับ
จาก
มาจากไหนนะ
กาบเชิง
มาจากกับเชิงอ๋อคนกับเชิง เปิดไว้28,000ตัวใหญ่ๆนี่ ลูกหลอดแน่นอนแบบนี้ ต้องพ่อเนาะ ลูกหลอดแน่นอนครับผมตัวนี้28,000นะครับผม ตัวนี้ด้วยป่ะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
13,000
ตัวนี้13,000โอ้13,000นี่ตัวใหญ่นะเมื่อก่อนต้องบอกตรงว่า15,000ไม่อยู่นะครับผมตัวนี้
เดี๋ยวนี้เขาบ่ซื้อแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้มันลงครับ
ราคามันลงคัก
ลงคักลงคักเลย
คุณพ่อว่าราคามันลงมากเลยครับผม
เขาบ่ซื้อให้
เขาบ่ซื้อให้เลย ขนาดเปิดแค่13,000นะครับผม นี่ โอเคครับท่านใดกำลังอยากได้วัวไปเลี้ยงนะครับผมนี่
มาเอาไปเลี้ยงเด้อ
มาเอาไปเลี้ยงด้วยครับผมเอาไปขุนได้นะครับผม นี่กระดูกใหญ่ๆนะครับผมนี่ตัวนี้นี่ เปิดไว้13,000นะครับ ความสูงก็ประมาณเกือบ120ได้ครับผมนี่ ตัวผู้ดำด้วยป่ะครับ ตัวผู้ดำเท่าไหร่
7,000
นี่ราคาพันนะครับผม 7,000นี่ เปิดไว้7,000นะครับผม ราคามินิมินิเลย มาจากกาบเชิงนะครับผม โอเคครับ
ไปออกมาได้ละมาออก
7,000มาเอาเลยครับผม
ครับ
นี่คุณพ่อกำลังต่อราคาอยู่เลยนะครับผมโอเคครับ โอ้ เอาหญ้ามาให้กินด้วย
เฮ้ยเขาซื้อมาเขาให้เอามา
<laughs> สุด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  <laughs> ให้เอามาให้
<laughs> ซื้อ
ตัวเมียเท่าไหร่ครับนี่
ไอ้นี่บอก
ครับผม
ว่าจะเอา6,500หมื่น
16,500
ครับผม
เป็นแม่แยกลูก
ครับแยกลูกมา
ตัวใหญ่นะนี่
ครับ
ครับผมลูกกี่ตัวแล้วครับ
ลูกประมาณ3 ตัวเลย
120บวกแล้วนะครับเนาะความสูงครับผม
ครับผมครับ ครับผม
16,500ตัวข้างหลังนี่แหละครับ
ตัวนี้ว่าจะเอา28,000ครับ
28,000
ครับ
อันนี้ขายราคาเนื้อเลยไหม
ครับขาเนื้อเลย
โอ้
ถ้าราคาเลี้ยงก็30,000 กว่าเลย
ถ้าราคาเลี้ยงก็30,000กว่าเนาะทรงนี้เนาะ
ครับครับผม
นี่ ไอตอนที่ช่วงกระแสวัวฮิตๆเนี่ยแบบนี้นี่ขายดีมาก
ครับครับดีมากเลยครับผมครับ
ทรงแบบนี้เนาะครับเนาะต้องคุยตรงๆนะครับผมแต่ช่วงนี้เนี่ยราคาลงจริง
ครับ ครับจริง
ไม่ค่อยมีคนหาด้วยทรงแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวนี้ ใหญ่เนาะพ่อเนาะตัวนี้
ครับใหญ่
โอ้
พอเลี้ยงครับ
พอเลี้ยงเนาะ
ครับ
ถ้าเมื่อก่อนตอนปีก่อนๆนะเท่าไหร่ครับตัวนี้ ถ้าราคาแบบท้องด้วย
ตอนก่อนๆ ครับท้องด้วยบ่
ใช่
40,000 กว่าครับ
40,000กว่าเนาะ
ครับผม
นี่เพราะว่าหนาลึกมาก
ครับ
มีตัวไหนด้วยครับผมตัวผู้ด้วยบ่
ตัวผู้ผมขายแล้วครับ
อ๋อตัวผู้ขายแล้ว
ครับผม
โอ้ครับมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสังขะครับ
โอ้คนสังขะ
ครับ
ตลาดสังขะเริ่มบูมแล้วนะครับเนี่ย
ครับผมใช่ เชิญชวนพี่น้องไปตลาดสังขะครับวันศุกร์
ครับผม
ครับ มีคนเข้าซื้อเยอะอยู่
เชิญชวนอีกสักหน่อยครับผมเปิดทุกวันไหนอะไรไง
<laughs> เปิด เข้าวันพฤหัส แล้วก็ออกวันศุกร์ครับ
เข้าวันผ่านช่วงบ่ายๆเนาะ
ครับผม
ออกวันศุกร์ตอนเช้า
ครับตอนเช้า
ตอนนี้วัวเริ่มเข้าเยอะแล้ว
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับครับผม
ฝากเบอร์ติดต่อไว้สักหน่อยครับผม
เอา093-052-3699ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
คนสังขะ ไปดูบรรยากาศนะครับผม โอ้เยอะมากครับผม เจอคุณพ่ออีกแล้วนะครับผม นี่ดาราประจำช่องเลยเจอทุกนัด กำลังเอาวัวมัดอยู่
ครับ
ขายได้ยังครับวันนี้
ยังเลยเอา
ยังประมาณเลย
ยังไม่หมานเลย
วันนี้เอามากี่ตัวครับ
เอามา7 ตัว
เอามา7 ตัวมีแม่ลูกไหมวันนี้
ไม่มีมีแต่แม่ไม่มีลูก
ตัวนี้บ่
ครับ
ใหญ่ๆขนาดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใหญ่ๆคันนี้ก็เอา26,000
โอ้โห ใหญ่มากครับ
แยกลูกออก
แยกลูกออก 26,000นะครับผมลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ครับ ลูกเพิ่ง3 ตัว
ลูกพึ่ง3 ตัว
ครับ
โอ้ใหญ่บักเอฟ
บามัดของแท้
ลึกมากเลย
ลึกมากเลยท้องยานลึก
ครับผมโอ้ลึกๆเลย
หางดีเขา งาม
เขางาม
ครับ
แยกลูกมาสดๆ
เลี้ยงลูกมาสดๆเลยประมาณ3 อาทิตย์นี่แหละ
26เนาะ
ครับ
โอ้26,000ขายราคาเนื้อเลยไหมนี่
ครับขายราคาเนื้อเลยแต่ซื้อมาใน45,000
โอ้โห
แต่
ซื้อมาตอนราคาพีคๆใช่ไหม
ขาย ครับตอนลูกแรก
โอ้ ทำไมวัวผมถามจริงๆว่าทำไมช่วงท้องถึงแพงกว่าตอนคลอดลูกครับผมถามจริงไง
มันลงมันหอม
มันผอมใช่ไหม
ครับ
มันก็เลยถูก
ถูก
นี่
ทีนี้ก็ขายอ่านตามราคาเนื้อเลย
ครับผมก็อ่านตามราคาเนื้อไป
ถ้าอ้วนก็เนื้อราคาเนื้อดีถ้าผอมราคาเนื้อเศษ
มันจะเป็นอย่างนี้เลย
ครับมันราคาเนื้อเศษมันก็จะลง ราคาเนื้อแดงมันก็อ้วนมันราคาเนื้อแดงมันก็แพง
เห็นเขาบอกว่ามีแนวโน้มราคาวัวจะขึ้นจริงไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก
ไปทุกตลาดแล้วเหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ไหมวิ่งตลาดไหนบ้างครับ
ไปถึงวารินถึงกันทะลัก
ไปถึงวารินเลย
ถึงอุทุมพร
ถ้าผมเปรียบเทียบว่าตลาดสุรินทร์กับตลาดฝั่งนู้นอันไหนราคาดีกว่า
สุมาตลาดเราแหละใกล้ๆบ้านหน่อยถ้าตลาดนู้นก็เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดใช่ไหม
แต่การใช้จ่ายมันหมดเยอะมันไกล
อ๋อค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันเป็น1,500 ไปกลับค่ามานี่500ได้กลับบ้านคืน
ครับ ครับผม มาได้ขายตลอดเนาะ
ครับ ถ้าตามราคามันก็เหมือนกันหมดทุกตลาด
ครับ
แต่เราไปไกลใช้จ่ายมันเยอะ
16,500
ครับ
สายคุณนะครับผม16,500นี่
29,000
ชาโลเล่นะครับผม
ครับ อันนี้ 14,500
ปีกว่า ตัวนี้14,500 ตัวเมีย
ครับท้อง6 เดือนอันนี้
ท้อง6 เดือน อันนี้ประกันท้องเลยไหม
ครับท้อง6 เดือน
ท้อง6 เดือนนะครับผม14,500นะครับผมราคานี้ประกันท้องเลย
แยกลูกออกเหมือนกัน
แยกลูกออกเหมือนกัน
คนที่เลี้ยงแบ่งลูกเขาก็ได้ลูกเราก็ได้แต่แม่มาคืน
ลูกประมาณกี่ตัวได้แล้วครับ
ลูก4
อันนี้คือราคาประกันท้องเลยเนาะ
ครับลูก4 ตัว
โอ้โหหมื่น เอาราคาที่ไม่ต้องต่อมีไหม
14,500 ครับไม่ต้องต่อเลย14,500เอาไปเลย
14,500นี่คือไม่ต้องต่อแล้ว
ครับไม่ต้องต่อแล้วขายเลย
ขายเลย โอ้โห
เขาวัวตัวเองนะนี่วัวในโคก
อ๋อเป็นวัวในคอกเลย
เขาเลี้ยงแบ่งลูกกันเขาก็เอาลูกไปเราก็เอาแม่มาคืนคือเก่า
ครับผม อ๋อเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมนี่อันนี้ประกันท้องนะครับผม
สีแดง
สีแดง
ลูก4 ตัวมันไม่เก๋หรอกลูก
ครับผม
กว่าตัว เครื่องดำอีก
เครื่องดำอีกประกันท้องนะครับผมนี่
ครับผู้โบสอีก
14,500ราคานี้ไม่ต้องต่อแล้วนะครับผม
ไม่ต้องต่อแล้ว
ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผมความสูง130บวก
ใหญ่ สูง130 กว่าแหละ
ครับ ฝากเบอร์ติดต่อตรงไหนครับ
ครับ 093-382-6943
093 382
382-6943
6943ทวนเบอร์ให้แล้วนะครับผม FC ชอบบอกว่าไม่เคยทวนเบอร์ให้เลย
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
นี่ ครับ โอ้นี่ครับผม แม่นี้ประกันท้องนะครับผม
ตัวนี้พอเลี้ยงมาก
ราคานี้พอเลี้ยงครับผม
ก็วัวมันเป็นแม่วัวเลยเนาะ
ราคาหมื่นกว่าเอง
หมื่นกว่า
ครับผม
แต่
เอาไปออกลูกเนาะ
ก่อนเนี่ย 25,000 26,000
เมื่อก่อน 25,000 26,000พูดได้เลย
25,000 16,000ก็ยังว่าถูกแล้ว
ครับผม
ทุกวันมันแย่มากนะ
ทุกวันนี้มันแย่มากเลย
ตัวในข้อเขาเอามาส่งเลี้ยงแบ่งลูกกันเอามาขายหมดแล้วไม่เหลือเลย
โอ้ อ๋อครับผม
จาก15 16ตัวหมดเกลี้ยงไม่เหลือ
จาก 15 16ตัวเลี้ยงแบ่งลูกกันขายหมดเกลี้ยงเลย
บางคนก็ขายลูกหมดให้แต่แม่มาคืนอย่างนี้แหละ เอาลูกขายเขาว่าโกหกว่าลูกตาย ที่เขาขายลูกมันหมดเลยให้แต่แม่มาคืน
อ๋อ อันนี้ทับเองเลยไหม
อันนี้ก็เจ้าของที่เขาเลี้ยงเลยเขาทำ
อ๋อเขาทำมาให้
ครับ
โอเคครับผม
ทำแล้วก็สู้ไม่ไหวขายลูกมาแล้วเขาก็ส่งแม่คืน
ส่วนตัวคิดว่าเกิดจากอะไรถึงขายวัวทิ้งหมดเยอะช่วงนี้
ตอน ก็เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีวัวมันยิ่งจะลงไปใหญ่อาหารมันก็แพง
ราคาวัว อาหารสวนกระแสเนาะ
ครับอาหารก็แพงแต่ก่อนอาหารถุงละ170 180 บาท
ครับ
พอสู้ไหว อันนี้อาหาร400-500แต่วัวลงมาก
<laughs> วัวลงสวนกระแสมากเลย
แต่เนื้ออยู่เหมือนเดิม
ตอนนี้หมูเนี่ยคือคนที่เลี้ยงหมูนี่ไม่ได้กำไรแล้วเนี่ย
ครับว่าโล50กว่า60 บาทเอง
โอ้ตายเลยแบบนี้
หมูก็ถุงละอาหารถุงละ700-800เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่เขาเลี้ยงระยะสั้นระยะ3 เดือน
ครับผม
ครับเลย3 เดือนไปแล้วขาดทุนมากเลย
ครับ
มีแต่มัน
ถ้าเลี้ยงแบบว่าอะไรนะผลิตลูกมาขุนอาจจะได้กำไรนิดนึง
ครับจะได้หน่อยแต่ใช้เวลาสักปีหนึ่ง
แต่ถ้าไปซื้อลูกหมูมาเสร็จเลย
เสร็จโลละ 2,500 อันนี้โลละ55 58ทีนี้หมูตัวหนึ่ง5,000
ครับผม
กว่าเราซื้อแต่ลูกมัน 2,500 แล้วเนาะ
โอ้ขอบคุณมากครับผมนี่
ตอนเล็กๆครับผมครับ
อัธยาศัยดีมากครับนี่ ซื้อเลยนะตัวนี้ครับผมนี่
ตัวนี้เนี่ยชอบ จำเป็นเลยต้องเอามาขาย
ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ นี่ ตัวผู้ เจ้าของกำลังคุยโทรศัพท์อยู่เลยนะครับผม บามัน นี่ ประมาณปีกว่าๆแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ โอ้แต่วันนี้ฝั่งนี้บรามันเยอะนะครับผมเนี่ย นี่ ปลาครับ สีดำของใครครับเนี่ย
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมขายให้เขาเมื่อกี้ 7,000ครับ
ขายเขาแล้ว
17,000ครับ
17,000โอ้ตัวยังใหญ่เนาะ
ตัวยังใหญ่มันขายไม่ได้เลยครับ
<laughs> ตัวยังใหญ่ขายไม่ได้เลย อันนี้คือขายแล้วนะครับผม 17,000นะครับผม เมื่อก่อนนี่2 กว่าเนาะ ใหญ่มาก
ยอม
เห็นราคาแบบนี้นะครับผมเลี้ยงวัวยาวๆนี่เหนื่อยเลยนะครับผมนี่
เลี้ยงวัวไม่ไหวแล้ว
ครับผมเลี้ยงวัวประมาณปีกว่าๆเอามาขายได้10,000 เดียวเครียดเลยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
โอ้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากหัวแรดครับอำเภอศรีขอครับ
อ๋ออยู่สีขอเรานี่เอง วันนี้เอามากี่ตัวครับ
มา5 ตัว
หมดแล้ว
ขายได้2
อีก3 ตัวอยู่ไหนครับเนี่ย
1 2 3
อ๋อนี่นะตัวเมียเท่าไหร่ครับเนี่ย ตัวเมียนู้นเท่าไหร่
16,000
16,000วัวสาว โอ้16,000นะครับผมวัวสาวนะครับผมนี่ชาโลเล่นะครับผมน่าเลี้ยง
เขาต่อกับรถอีก
เขาต่อกับรถดีเลย ตัวนี้แหละครับเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่า14
14เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม ตัวผู้14ยอมแล้วเจ้านาย <laughs> นี่พ่อบอกว่ายอมแล้วครับผมเจ้านาย ตัวนี้ 14,000นะครับผม ตัวผู้ ความสูงก็เกือบ120ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวค่อยดูชาโลเล่นะครับ มาดูชาโลเล่กันครับผม นี่ ตัวเมียนะครับผม 16,000นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวดูท้ายนะครับผม โอเค จำเบอร์โทรได้ไหมครับคุณพ่อ
มาเอาเลย
ครับ
ถ้ามีคนชอบบอกมาเอาเลย
ถ้ามีคนชอบให้โทรมาเลยเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์ติดต่อนะครับผม
089
089
826
826
9568
9568วัวถูกมากเลยเจ้านายช่วงนี้
โอ้ถูก
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
คนเลี้ยงเหนื่อยนะครับผมพูดตรงเลย ยิ่งข้าวอาหารแพงด้วยครับผมยิ่งแต่เหนื่อยเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม บามัน คุณพ่อมาจากไหนครับ
มาจากสังขะ
มาจากสังขะเข้าตลาดสังขะบ้างยัง
ไม่เคยเข้าเลย
บูมแล้วตอนนี้นั้นหน้าไปเด้อวันศุกร์ คนมาเยอะแล้วครับผม <laughs> อยากให้คนรู้จักเยอะๆนะครับผมตลาดสังขะนะครับผม จะได้มีที่ขายเยอะๆนะพ่อเนาะ ขายแล้ววันนี้กากบาทไว้
ขายแล้ว
โอ้ขายไปแล้วนะครับผม เท่าไหร่ครับเนี่ย
1,000
11,000 โอ้ 11,000ขายไปแล้วนะครับผมเรียบร้อย <laughs> โอเคครับผม
ถูกมาก
ถูกมากถูกมาก อันนี้ก็ประมาณปีกว่าเนาะ ปีกว่านะครับผม ขอบคุณครับ คนสังขะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม นี่ กำลังต่อราคากันอยู่เลย โอเคอร่อยไหมครับผม อร่อยไหม
อร่อย
ไอติมกะทิสด
ไอติมอร่อย
<laughs> ครับผม
หวานเย็น
เจ้าประจำตลาด วันนี้เอามากี่ตัวครับ
เอามา3ขายไปตัวหนึ่งแล้ว
ขายไปตัวหนึ่งแล้วตัวละเท่าไหร่ครับเนี่ย ตัวละ 13,000
26,000
ทั้งสองนี่คือ 26,000 ยกคู่นี่ลดได้ไหม
ลดได้ก็ ลดได้
ลดได้เท่าไหร่ครับ
ลดได้ไม่เยอะแล้ว
ลดได้ไม่เยอะแล้ว
ประมาณ 25
25ลดให้ 1,100 ยกคู่ 1,100 ครับผมยกคู่ลดให้ 1,100 นี่เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่ง สายขุนสายขุน นี่ ตัวละ 13,000 เองเนาะพอเนาะตัวอย่างไง ครับผมเอาไปเลี้ยงต่อเนาะ ได้กำไรแน่นอนต้องบอกว่าอะไรเอาไปเลี้ยงแบบยาวๆสักหน่อยทรงประมาณนี้เนาะ นี่เอาไปเลี้ยงเอากระดูกสักหน่อยนะครับผมนี่
แก่กว่านี้หน่อย
เอาให้มันแก่กว่านี้นิดนึง ครับผม มาจากไหนครับเนี่ย
อยู่สังขะ
อ๋อคนสังขะ ได้เข้าตลาดนัดสังขะยังครับ
ไม่ได้เข้าหรอกวันนี้ เขา ขายวัน
ศุกร์นี้ค่อยไปด้วยครับผมเขาเปลี่ยนเป็นวันศุกร์แล้ว
เปลี่ยนวันศุกร์
ครับผม คนเริ่มมาเยอะแล้วครับผมขอบคุณครับผม โอเคครับ นี่สายขุนสายขุน ตัวใหญ่ๆเลย สองตัวนี้ ท่านใดกำลังหาวัวไปเลี้ยงนะครับผมมาได้เลยบ้านสวายตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม มีวัวให้ซื้อทุกรอยนะครับผม หาวัวราคาไหนมีหมดนะครับผม ตั้งแต่หลักพันถึงหลักแสนเอา <laughs> นี่โอเคครับผม นี่
ซื้อมาเกินไม่ใช่ซื้อ 6,000 ได้ครับ
กากบาทนี้แปลว่าขายแล้วนะครับผมเนี่ย เท่าที่มองดูก็ขายไปหลายตัวแล้วนะครับ
ได้ก็ขาย ไม่ได้ก็ไว้
เดี๋ยวพาไปหาพ่อกำนันสักหน่อยครับผม โอ้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ สวัสดีครับพ่อกำนันครับ
สวัสดีครับผมเป็นไงบ้าง
วันนี้มาขายวัวใช่ไหมครับ
มาขายด้วยมาซื้อตามที่ลูกค้าสั่งด้วยหนุ่ม
โอ้ย
ตามที่
ยังไม่หมดออเดอร์อีก
มาเรื่อยๆ
โอ้มาเรื่อยๆเลย
เพิ่งกลับจากชัยภูมิ20 คู่
ครับผม
ราคาพร้อมส่งคู่ละ 19,500
FC ยังจำได้ไหมครับนี่กำนันนะครับผม <laughs> ฟาร์มวัวอยู่ที่ไหนครับ
ที่เดิมครับตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงครับ
ครับผม
FC ทุกท่านนะครับก็ตั้งแต่ที่หนุ่มน้อยหน้ามนนะครับได้ลง YouTube ลงนะครับผมเองก็กราบขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ได้ติดตามแล้วก็มาดูที่คอกวัวแล้วก็บางท่านไม่ต้องมาเพียงเราส่งลูกผ่านทางไลน์ ก็สั่งให้เราส่งได้ล่าสุดนี้ก็ส่งที่ขอบคุณท่านผอ.ชัยภูมิ
ครับผม
นะครับที่อำเภอเนินสง่านะครับตำบลกระหาดเนี่ยหมู่ที่7เนี่ยก็ นะครับ20 คู่
โอ้โห
นะครับวัว20 คู่คัดเลือกเลยเพศเมียลูกเมียลูกเพศเมีย นะครับท่าน
เป็นวัวทรงประมาณไหนครับ
วัวเป็นวัวไทย ไทยกลางไทยใหญ่นะครับแม่ก็จะระดับนี้เล็กกว่านี้บ้างระดับนี้บ้างนะครับมันก็เล็กกว่านี้บ้างเป็นไทยผสม
อ๋อ ครับผม ครับ
ก็ได้ดู YouTube เราแล้วก็เห็นเราแนะนำว่าเราจะคัดสายพันธุ์ตั้งแต่ราคาเริ่มต้นเล็กๆแต่อนาคตก็เป็นสายพันธุ์ที่ดี
ครับ
ก็ส่งท่านเสร็จเรียบร้อยมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
แปลว่ามี FC นี่ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเลย
ติดต่อมาเลยนี่ก็จากร้อยเอ็ดก็มานะครับวันนี้ให้มาดูให้แล้วก็จากร้อยเอ็ดจากขุขันธ์ศรีสะเกษ จากนครปฐมก็มี
ครับ
นะครับก็บางท่านก็เอาราคาตั้งแต่ที่ผมนำเรียนว่า 5,000 ขึ้นแต่ตัวนี้ 5,000 ขึ้นจะหายากมาก
ครับผม
ก็มีที่ 7,500 6,500 7,500 ขึ้นไปจนถึงหลัก 4-5 หมื่นคนหาซื้อเลี้ยงเนี่ยเขายังเยอะอยู่แต่เขาเอามูลค่าที่แบบว่า
น้อยลง
มันอยู่ที่กำลังของคนซื้อ
ครับผม
บางทีอาจจะว่าเรานำเสนอปั๊บเขามีต้นทุนน้อย สมมติว่าอย่างร้อยเอ็ดเนี่ยเขาอาจจะมีเงินมีงบประมาณสัก 50,000 เนี่ยพอได้กี่ตัวเขาก็ถามเราก็ได้นำถ้า 50,000 เอาแบบไหนราคาอะไรเราก็จะได้นำลูกค้าไป
ครับผม
แล้วก็ยินดีไปส่งให้ถึงที่
ตอนนี้กำนันยังรับออเดอร์อยู่ไหมครับ
ก็รับอยู่นะครับวันนี้ก็จะมาหาออเดอร์ให้กับลูกค้าอยู่
ตอนนี้เลยกี่เจ้าครับ
นะครับ มันกะเกณฑ์ไม่ได้นะครับว่าหรือเจ้าว่าส่งเจ้านี้เสร็จเขาก็เหมือนกับว่ามันก็จะมีมาทุกวันทุกวัน
มาเรื่อยๆเลย
จากทุกวันบางเจ้าก็มาเล่นที่คอกวัวที่ฟาร์มวัวเล่นคุยกันก็มาดูแล้วก็มาศึกษากันบางเจ้าก็ไม่ได้ซื้อครับแต่ว่ามาโทรปรึกษา
โอ้โห มาคุยกัน
ถ้าจะเลี้ยงแบบไหนยังไงแต่ผมก็แนะนำทุกท่านนะครับว่าช่วงนี้ถ้ามีต้นทุนเนี่ยมันพอซื้อเลี้ยงเพราะราคามันถูก
ครับผม
นะครับก็ไม่นานนะครับคาดว่าไม่นานนะครับผมเชื่อว่า ราคาวัวเราน่าจะผลักดันขึ้นได้ดีแต่ถ้าท่านใดมีทุน
ครับผม
นะครับที่ไม่กระทบเรื่องครอบครัวเนี่ยผมเห็นด้วยว่าควรเลี้ยงวัว
ฝากเบอร์ติดต่อสักหน่อยครับผม
นะครับ ฝากเบอร์ติดต่อได้นะครับ 093-559-5904 นะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม
ขอบคุณครับผม
ยินดีรับใช้ทุกท่านครับขอบคุณ FC ท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับโอเคครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ